นี่นะครับ ให้ไล่โยคู่ทั้งนี่ คนบ่เคยขุดพ่อเทือ ลงจากรถมาถามว่ามันอยู่แบบใด เป็นยังไงครับนี่ คนบ่เคยขุด มายังคิดง้ออยู่ว่าสิขุดจังไดนั่นเจ้าของเจ้าของ <laughs> บ่เคยขุดเทื่อแรกของปีเลยเพิ่นว่าโอ้เทื่อแรกในชีวิตเพิ่นว่า บ่เคยขุดพ่อเทื่อ นางมานำรถเพิ่นว่าขุดแบบใดมันอยู่แบบใดเนาะฮู้มันเพิ่นน่ะ นี่แหละครับ ให้ภาพบรรยายเนาะครับ ว่ามีบ่มี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนไม้จากป่าเห็ด
มาเขาไปนู่นเนาะ
มาเข้าป่ากินนู่นครับ วันนี้ก็มานำกัน
วันนี้มากวนอีนู่นเด้อพี่น้องพาพี่ใหญ่มากวนอีนู่นจ้า
สี่ห้าคนครับ
สวัสดีครับ
จันโดงพาเลาะครับ
ครับ
ลอง sample เมื่อละครับนี่ เป็นจังไดพี่คือบ่
โอ้คัก คู่ละหาหกตัว
นาน คือเราพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้สิมานซ้ำเด้อ มื้อนี้เปลี่ยนจากปลาเห็ดมาลองขุดกินนู่นคลิปแรกแข่งมานของปีครับ เข้าปลากินนู่น ไปลุ้นกันครับสิมานซ้ำใดมื้อนี้
มา ทีมงานใส่หน่อยช่อยมือน้ำ
ลุ้นไปนำกันพี่น้อง หลังจากฝนตก มาเพิ่นก็โก้ยขวย
โกยคุยขึ้นไม้ปั้นโกยอีโปม แต่บ่ใหญ่เท่าโกยอีโปมเนาะ
มอง
เออ
มองนี่สาม สามสี่ขวย ติดกันเลยครับ หนึ่งลุมนี่เฮีย เอาหนึ่ง
สองตัว
เบื้องหูนี่สิจักสอง
สองตัว
น่าจะซ้ำนี่
สองตัวนี่แหละโอ้สาม สามสาม นี่ ตัวที่สาม
หูแหลกสามครับ พี่ขวยต่อไปปุ่น พอได้ขุดอยู่ครับ
นี่แน่อยู่เนาะ
หลังจากฝนตกลงมาแล้ว อย่างหาง่ายครับเพอเพิ่นขึ้นขวยไหม ลุ่นไปน้ำกันครับมื้อนี้
อื้อหืออีโปมดิตะเฟง
สิหมานซ้ำใด
ไหนเพิ่น ไป
ขึ้นก็ถือว่าอยู่ในป่านี่ฝนตกแห้งเติบอยู่ครับ
คุยไหม
ซุ่มลงเลิกอยู่
อยู่บ้านตะเฟงฝนโพลินลิน เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวนึง
หนึ่ง หนึ่งหรือสอง
เห็นตัวเดียว ตัวเดียวนี่แหละ โอ้โตสองโต
ขยับไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าห้ามบ่เขาเลิก ขุดแต่รอสายทาง
มันมีตัวมีหูหาหูทิพย์อะไรอยู่นี่
นะ เดี๋ยวเบิ่งของยายหน่อยมัน ปานใดเอ่ย
ท่านไหนถึงสามสิบนาทีเด้อได้แล้วเสี้ยนเพิ่น
โอ้ อืม
เสี้ยนมาน้ำกลมหมู่
ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ บ่ฮู้ฮอดขวยกินนู่น
ครั้งแรกในชีวิตนั่นว่า
ครั้งแรกในชีวิต แม่นบ่ยายหน่อย
เออ นี่ละครั้งแรกในชีวิตที่หูกจักคนอีนู่น
มาฮอดป่ายังถามว่ามันมันเป็นขวยจังไดฮู้จังไดเพิ่นยังว่าอยู่ <laughs> โอ้คนบ่ฮู้ขุดหมานล่ะ ไอ้ของพี่ใหญ่เฮา
โอ้โหขุดหมันก็มู
ได้เป็นร้อยแล้วครับ
พี่ใหญ่ก็ได้หลายเติบ ของพี่ใหญ่ก็ไข่แน่อยู่
ให้มืออาชีพเด้หลายบ่
มืออาชีพเบิ่งเอาในถัง
<laughs>
พึ่งขุด พึ่งได้ก้นนี่เอง
มืออาชีพคนรุ่นมูได้แล้วหัน
หนึ่งตัว มันหูนี่สิมีจากโต
ถือว่าพ่อได้ขุดอยู่พี่น้องขวยเพิ่นหลายอยู่เพิ่นถือฝน
แต่ย่างหาอย่างเนาะ
คุณไปเรื่อยๆ เอา หูเน่กับตัวหนึ่งหูเน่กับสองสามสี่เนาะพี่น้อง
บุญเมืองขวยนี่
โค้ยจุ่มบุ่มจุ่มบุ่มอยู่เนาะ อืม ไว้มันเก็บแปะแปะ
ต้องหนีควยละโตเลยเนาะ ต้องขึ้นควยละที่หาอยู่เด้
ดู
สามตัว
สาม
สามพี่น้อง โอ้ยนี่คน เฮ้ยเฮ้ย
ยังอีกอยู่อ่ะ
ยัง เห็นอยู่ไหม
อืม
สี่
สี่
ห้า
ห้า ถือว่าเป็น หก นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ
หกตัว
เพราะ ฝนมันตกลงมาแล้ว เพราะปลา
หกตัวเหรอพี่น้อง
ปลาเห็ดแถวบ้านแห้งแห้งครับ
คนอีนูนรอเห็ด ฝนตกมากก็เห็ดออกเลยพี่น้อง
ไปรอปลาได้ก็ปลาเพิ่นแห้ง
แมน
นี่ฝนตกมาถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว
ได้หกตัว
อย่าว่าลงสนเลย
น้องฝน
<laughs>
เสียงหัวหล่อเนี่ยสื่อเนี่ย โอ้โหใส่ตัวไปใส่แบบ ตัวนี้คุยบ่ใหญ่ สิมีตัวเดียวแหละกันนี่
อ่ะเห็นแล้ว หนึ่งตัวโอ้ย
แก่แก่
ตัวใหญ่มาก
แม่ไข่ ตัวเดียวอีหลี
มา ไปต่อไป
มาดูรูนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ลูกเก่าบ่ขึ้นขวยเลยครับนี่
โอ้ย
ลูกเผย
สิมีตัวบ่เนาะ
อืมมึงมันจะอยู่บ่ จะอยู่ไหม อันอหย่างดินเด็ดเด็ดเด็ด นั่นดิเออ อยู่อยู่ครับ
รูรูเป็นหูนี่มันแก่นะนี่
เพราะว่ามันลง
แมนมันลงบ่ลึก
ลงมาลึก
มันบ่ได้ขึ้นคุ้ยใหม่
ฝนก็ลงเมื่อคืน บาง โตเพิ่นก็ขวยบางโตก็บ่ขวย เป็นรูเดิม หลุดลงขวยนี่ครับ
คุ้ยนี่ขึ้นจุกกลุ่มอยู่
ถือว่าพ่อได้ขุดได้กินครับ พี่น้อง เอฟ ซี สิมาก็มาได้ครับ
หลายอยู่เนาะ
พ่อได้ขุดอยู่ เพราะว่าเขามาบ่ทันมีห้อยบ่ทันมีห้อยขุดเลย
ไผ ไผกับพี่
เพราะว่ามันหลายโซนครับ
อือ
ปลานี่มันปลาใหญ่เจ็ดพันไร่พุ่น มื้อนี้เขามาโซนนี้บ่ทันมีห้อยขุดเลย
อือ โอ้ย
มุน
<laughs>
มาเจอขึ้นฝนตกเขามาหาง่ายครับพี่น้องเบิ่งง่ายแห้ง เพิ่นสิขึ้นควยจะโกเลย นั่น บัดนี้แถมปลาไฟไหม้นำหาง่ายครับ ขุดง่าย
เห็นตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียว
บางคนเพิ่นก็ถนัดไต่กลางคืนนะครับมันง่าย กลางคืนนี่เพิ่นเพิ่นขึ้นกินใบไม้เนาะครับ จับเอาจับเอาเลยแหละ แต่ตาเพ็งบ่กล้ามาดอกอย่าหลงป่าป่าป่าเพิ่นใหญ่ ถือว่าควายเพิ่นพอได้ขุดเนาะครับ สองสามสี่ อยู่บ่ไกลกันครับ ถือว่าเริ่มมีแล้ว อืมคือลึกเลย มันหายส่วนอีกแล้วดิ อย่าว่าได้
โอ้ย น่ะ บ่เห็นไหม
อืม บางคู่บาง บางหู้บางควายเขาก็หายสน สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เบิ่งคลิปแล้ว อยากมาขุดก็ถือว่ามาได้ครับ ถือว่าพอได้ขุดเลยนี่ ก็ ถึงฤดูกาลของเพิ่นแล้ว แต่แก่บ่แก่มันอีกจังหนึ่งเนาะครับ บางหู้ก็แก่บางหู้ก็บ่ทันแก่ เพิ่นบ่ทันไข่ว่าง่ายๆ แต่ก็พอได้
ตัวเดียวนี่แหละ
คลิปแรกแหกมันของปีครับหกแปด กับการมาขุดกินนุ่น กินนุ่นแดง นี่นะครับ ให้ไล่โยคู่ทั้งนี่ คนบ่เคยขุดพอเทือ ลงจากรถมาถามว่ามันอยู่แบบใด เป็นยังไงครับนี่ คนบ่เคยขุด มายังคิดง้ออยู่ว่าสิขุดจังไดนั่นเจ้าของเจ้าของ <laughs> บ่เคยขุดเทื่อแรกของปีเลยเพิ่นว่าโอ้เทื่อแรกในชีวิตเพิ่นว่า บ่เคยขุดพ่อเทื่อ นางมานำรถเพิ่นว่าขุดแบบใดมันอยู่แบบใดเนาะฮู้มันเพิ่นน่ะ นี่แหละครับ ให้ภาพบรรยายเนาะครับ ว่ามีบ่มี พอพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตะเพ่งขยันมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ถือว่ามันคลิปแรกแห่งมัน
สวัสดีค่ะ
ขนาดบ่เคยขุด พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ